มาดูภัยกลโกงกันหน่อยนะคะแน่นอนสิ่งสำคัญในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ให้เท่าทันมิจฉาชีพแล้วนะคะก็จะต้องขนานไปกับมาตรการในการป้องปรามป้องกันภัยกลโกงด้วยกสิกรไทยเปิดเผยสถิติปรากฏว่ามีเม็ดเงินที่โดนมิจฉาชีพหลอกผ่านกลโกงกับประชาชนไปกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยค่ะ คุณพิพิธอเนกนิธิค่ะท่านกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยถึงสถานการณ์หลอกลวงเอาเงินจากผู้ตกเป็นเหยื่อด้วยวิธีของมิจฉาชีพแนบเนียนขึ้นเทคนิคก็เยอะขึ้นส่งผลให้ปัจจุบันมีผู้เสียหายจากการตกเป็นเหยื่อได้รับความเสียหายจากกลโกงของมิจฉาชีพที่กำลังระบาดหนักอย่างต่อเนื่องสถิติการแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะคะมีมูลค่าความเสียหายโดยรวมทั่วประเทศกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยค่ะจากกรณีไหนบ้างนะเช่นการหลอกลวงทางโทรศัพท์การหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินมีความเสียหายสูงถึง สามพันหกร้อย ล้านบาทการหลอกให้กู้เงินค่ะเสียหายกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทและมีจำนวนเงินที่ขออายัดจากบัญชีม้ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งธนาคารกสิกรไทยเล็งเห็นว่าการป้องกันภัยคุกคามทางการเงินเป็นวาระสำคัญของชาติที่ต้องร่วมมือกันในทุกภาคส่วนค่ะธนาคารกสิกรไทยจึงได้จัดทำแคมเปญ แฮชแท็ก อัปเดตสติป้องกันสตางค์ออกคลิปเตือนภัยสามกลโกงที่มีเหยื่อโดนหลอกอย่างต่อเนื่องพลาดท่าเสียทั้งเงินแล้วก็มีคดีติดตัวค่ะอย่างมิจฉาชีพหลอกให้โหลดแอปพลิเคชันดูดเงินมิจฉาชีพหลอกว่าเป็นนายหน้าเงินกู้มิจฉาชีพหลอกให้เปิดบัญชีม้าค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะธนาคารยังจัดทำสื่อ แฮชแท็ก สารานุโกงค่ะเป็นการรวบรวมข้อมูลกลโกงของมิจฉาชีพล่าสุดพร้อมกับวิธีป้องกันนะคะที่เว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทย เคแบงก์ ดอท ซี โอ สแลช สี่ หนึ่ง เอ็น เอ็ม บี ที ดับเบิลยู ค่ะให้หน่วยงานบริษัทห้างร้านประชาชนที่สนใจนำไปเผยแพร่ต่อได้เลยเพื่อให้ความรู้กับพนักงานหรือว่าประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเชิญชวนทุกคนนะคะมาให้ความรู้กับสังคมร่วมกันสร้างเกราะป้องกันภัยคุกคามทางการเงินให้กับประชาชนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ